หวยรัฐบาลไทยนะคะ สูตรหวยคุณยายนะคะ มาดูกันนะคะ สูตรแรกก็จะเป็นสูตรยาวนะคะ คุณยายจะเน้นมาที่ 00 01 09 78 18 นะคะ ล่างนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ผลออก 99 นะคะ แล้วก็บน 907 นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขในสูตรนะคะ ตามนี้เลยนะ สูตรตรง คุณยายให้เด่น 7 และ 3 นะคะ งวดนี้ก็จะมี 03 73 92 25 14 นะคะ ใครชอบตัวเลขในสูตรเลยก็จะมี 89 12 45 01 34 67 นะคะ สูตรหางม้านะคะ คุณยายเน้นมาที่ 18 00 29 11 30 นะคะ คุณยายสรุปนะคะ 9 ชุดเด่นนะคะ 9 ชุดเด่น 18 00 11 29 03 25 14 09 78 นะคะ คุณยายสรุป 9 ชุดเด่นนะคะ คุณยายให้เด่น 7 และ 3 นะคะ 7 และ 3 นะ คุณยายให้เด่นมา เลขเด่นคุณยายนะคะ ใครชอบสูตรหวยของคุณยาย ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ท่านผู้ชมคะ ทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ